สวัสดีค่ะ อารามแดนฝึกฝนนะคะศึกไร้ขีดจำกัดก็ยังเป็นเหมือนเดิมเนาะคุณอ่าสินค้าในร้านการ์ดมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาเหรอ <laughs> มาดูมาดูซื้อขายการ์ดกันก่อนดีกว่าการ์ดสนับสนุน โอ้โห อันนี้เราเราไม่ได้ซื้อให้ครบนี่หว่ามีอันนี้ยังไม่ได้ซื้อให้ครบใช่ไหมคุณเราซื้อไปโอ้โหไม่ได้ซื้ออันนี้คืออันใหม่ที่มาแน่เลยคุณ โอเปร่าอีปิคิด อันนี้ซื้อแล้ว อันนี้ซื้อหมดแล้วอันนี้ดีกว่าอันเนี้ยแต้มกีฬาผาดโผน <laughs> จะมีการสะสมแต้มกีฬากันขึ้นนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอารามแดนฝึกฝนเนาะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดอกไม้ลวงตากับเวลาน้ำชามาเยือนอีกคราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกอันนี้มันชอบมาแบบสลับสลับกันเนาะคุณถ้าใครอ่า อ่ามันต้องเล่นสายสิ่งอัญเชิญด้วยนะสร้างความเสียหายทะลวงด้วยคุณสิ่งอัญเชิญของสายเราจะสร้างความเสียหายบวกสองอันเนี้ยแหม ดอกไม้ลวงตาก่อนเลยคุณนะคะกฎพิเศษของเขาคือทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้การ์ด action ที่ไม่มีอยู่ใน deck เริ่มต้นสองใบตัวละครฝ่ายเราจะสร้างความเสียหายบวกหนึ่งอันเนี้ยมันซ้อนทับกันได้และอันเนี้ยทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้การ์ด action ที่ไม่มีอยู่ใน deck เริ่มต้นจะทำให้เกิดธาตุสารพัดประโยชน์หนึ่งลูกอันนี้แนะนำน้องซูนะคะ deck เราล่าสุดก็เป็นน้องซูอยู่นะคะแต่มันเป็นธาตุไฟเนี่ยสิคุณเออแล้วศัตรูของเรามีทั้งธาตุไฟแล้วก็ธาตุธาตุน้ำเนาะก็จริงๆก็ก็ใช้น้องซูนี้ก็ได้แต่ว่าเราแนะนำว่าน้องซูแล้วเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ามาน่าจะน่าจะดีนะคะเพราะหลักๆแล้วคือเดี๋ยวเอาเอาเบนนี่ออกนะคุณแล้วก็ขอเป็นอ่าฟิเชลละกันค่ะใคร deck เริ่มต้นเนาะคุณแล้วก็ถ้าเป็นธาตุไฟคุณไม่มีเซียงดิ่งเราก็แนะนำว่าเบนนี่ก็โอเคนะหรือว่าใครมีเป็นคุณดีลุกก็ใส่คุณดีลุกมาก็ได้ค่ะแค่หลักๆคือแปะธาตุไว้แล้วให้น้องซูกระจายก็พออันนี้การ์ดเบนนี่นะใช้ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้หลักๆเลยคือเขาต้องการเป็นเอ่อตัวที่ใช้การ์ด จากที่ไม่มีอยู่ใน deck เนาะคุณแล้วจะได้ลูกเต๋าเพิ่มนะคะก็มีคุณถุงมือขาวอันนี้นะคะก็อ่าการ์ดเจ้าการ์ดนี้มันจะสร้างอ่าค่าร่ายศูนย์แต่ตัวละครที่เรา เราเข้าต่อสู้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอันนี้แนะนำเนาะคุณ แต่ว่าคุณต้องจั่วให้ได้ <laughs> จั่วให้ขึ้นแค่นั้นแหละค่ะเสร็จแล้วก็เอ อีกอันเออีกอัน อันนี้เปลี่ยนลูกเต๋าทั้งหมดฝ่ายเราเป็นธาตุสารพัดประโยชน์และจั่วการ์ดสี่ใบแต่แต่อันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เราแนะนำเป็นอันนี้อ่าเออทำให้เกิดลูกเต๋าแบบสุ่มและรักษาตัวละครนะคะอันนี้ก็ใช้ได้คุณยัดไปเลยสองใบเนาะแล้วก็ จริงๆถ้าตัวที่ใช้การ์ดที่ไม่มีอยู่ในในใน deck เนาะคุณเราก็แนะนำว่าเป็น เอเปนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ถนัดเนาะก็ใช้เป็นการ์ดพวกนี้แต่แต่ต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าเขาไม่ขึ้นนะคุณ คุณก็จะเศร้า <laughs> เศร้านิดนึงนะคะ ที่เหลืออันอื่นเราก็แนะนำเป็นพวกแบบอ่าอาหารที่มันลดการใช้ลูกเต๋าลงอะไรประมาณนี้นะคุณ แล้วก็แต่อันนี้เป็นโจมตีปกติก็จะเหมาะสำหรับน้องซูนะคะ แล้วก็ใส่ริเบนมาละกันก็จะได้ช่วยรวบรวมลูกเต๋าได้เพิ่มขึ้นนะคุณ แล้วก็อย่าลืมวานารณานะคะ แต่หลักๆเลยคือเราเราค่อนข้างพึ่งพาเจ้าการ์ดสองใบนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นก็จะแป๊กมากนะคุณ แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครอ่าเออกันแบบกันเหนียวจริงๆนะ คุณเอาเอเปปไปนะคะ <laughs> เอเปป <laughs> เอเปปอยู่ไหนแป๊บหนึ่งนะคุณ เอเปปคือใบนี้นะคุณ แล้วเอเปปเขาก็จะมีเขาจะจะมีการ์ดของเขาลูกน้องของเขามาเองอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเอเปปเราแนะนำว่าเล่น combo กับฟิเชลก็โอเคนะคุณ อันนี้อ่าเอางั้นเอาการ์ดเซียงหลิงออกขออภัยเนาะคุณ แล้วก็อาจจะต้องหาการ์ดอย่างอื่นเพิ่มไปอีกสักหนึ่ง เราเพิ่มวานารณา <laughs> เราเพิ่มเพิ่มอย่างอื่นที่มันช่วยเรียกลูกเต๋าไปเพิ่มมาคุณ สุดท้ายไม่รู้จะเอาอะไรเพิ่มเอาไข่ดาวไปเพิ่มหนึ่งใบ ฉันไม่รู้จะเอาอะไรไปเพิ่มดีจริงๆอ่ะบันทึกแล้วนะครับ เลือกเป็นเด็กที่เข้าต่อสู้แล้วก็เขาท้าทายไปเลยดอกไม้ลวงตา เดี๋ยวเราจะเลือกอ่าเป็นโหมากันขนาดนี้เลยเหรอ เออเออยืนยันไปก่อนละกันอ่ะ <laughs> มีอันนี้นะคะ แล้วก็เผอิญว่าเดี๋ยวเราเราลงสองอันนี้แต่หลักๆเลยเดี๋ยวต้องมีฟิเชล
あなたの運命は
ฟิเชลต้องติดธาตุให้หน่อยเนาะคุณ
すでに我が手中の糸が絡め
แล้วก็รอบหน้าก็ค่อยว่ากัน โอ้โห เก็บธาตุลมไปให้น้องซูนิดนึงนะคะ ไหนไฟฟ้าแล้ววะ <laughs> ไม่มีไฟฟ้าเลย อือหือ แต่มีอันนี้มาสองอัน เดี๋ยวเราคงต้องเสียสละสักใบหนึ่งนะคุณ โอ้โห ให้ฉันเลือกอีกแล้ว อันนี้ละกันอ่าไม่เคยเลือกถูกหรอก <laughs> ไม่เคยเลือกถูกหรอก อันนี้ก็ได้ ถ้าเราใช้การ์ดที่ไม่มีอยู่จริง มันก็อันเนี้ยมีบางอย่างผิดปกติ เดี๋ยวอันเนี้ยเอามาย่อยได้โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจ่ายคุณถุงมือขาวไปก่อนเนาะคุณ เดี๋ยวเขาเก็บสะสมพลังงานนิดนึง อันนี้เราเปลี่ยนไปเลยคุณ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้ฟิเชลเขาใช้ใช้เรียกสิ่งอัญเชิญมาก่อนอันนึง อันนี้อ่าใครหัวใจโอเอซิส <laughs> ยังไม่มีหัวใจโอเอซิสอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครก่อนนะคะ เป็นน้องซูมาเนาะ
私
อันนี้ยังไม่มีเลยนะ เดี๋ยวไว้รอบหน้า อาจจะต้องจ่ายริเบนไปก่อนนะคุณ อันนี้เขาติดติดธาตุน้ำงั้นเราจ่ายริเบนไปก่อนหนึ่ง จะได้เก็บเก็บ stack ไว้พื้นที่ที่ใช้ใช้งานเราเนี่ยมันเหลือน้อย เพราะว่ามันมีไอเนี่ย แน่จริงไปไว้ฝั่งนายดิ <laughs> ทีนี้เขาจะเปลี่ยนตัวละครตัวละครอะไรก็ช่างเขาแล้วคุณเราจบ turn ไปก่อนเดี๋ยวริเบนเขาเก็บลูกเต๋าให้เรา แล้วเก็บเป็นธาตุหินด้วยนะ <laughs> แต่อันนี้เขาจะรุนธาตุมันเก็บธาตุหินได้ไม่เป็นไรมันคือลูกเต๋าที่เราไม่ใช้อยู่แล้วเนาะติดชาร์จไฟฟ้าไปโอเคดีมาก ได้การ์ดมาเพิ่มหนึ่งนะคะโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะได้ใช้เทมาริไม่ได้ใช้แล้วคุณมันเต็มที่มันเต็มเต็มตรงนี้ ธาตุไม้ไม่ได้ใช้เอาออกไปก่อนเลยแหม เอเปปนายไม่ได้ ไหนลูกเต๋าเราฟะ <laughs> ไม่เป็นไรเลือกอันตรงกลางเนี่ยแหละ เมื่อไหร่อันไหนฉันก็เลือกไม่ถูกทั้งนั้น <laughs> ไม่ต้องคิดมากเลยคุณเดี๋ยวเราอันนี้ตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายเราสร้างความเสียหายบวกหนึ่งจ่ายไปเลยอันนี้ได้เก็บ อ่า มีสองใบจะสร้างความเสียหายบวกหนึ่งใช้การ์ดสร้างธาตุสารพัดประโยชน์หนึ่งเรามีมีธาตุสารพัดประโยชน์อยู่เป่าไปเลยคุณ
ろくさんゼロはちユニット。
นี่แน่ กระจายไปอย่างน้อยได้มาแปดร้อยแล้วนะเดี๋ยวที่เหลือค่อยๆกระจายกันไปต่อ <laughs> เปลี่ยนตัวละครกันอีกได้สินายเอ่อ คือเทมาริไม่ได้ใช้ แล้วก็งั้นอันนี้โจมตีปกติสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นน้องโจมตีปกติบวกหนึ่งแต่นี้ลบสาม เราเรามีอันที่การ์ดที่เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้น อ่ะ ยัดยัดไปอันนี้เท่าไหร่ลบหนึ่งแต่น้องจะติดเป็นธาตุน้ำมา เอ ก็ดีเหมือนกันนะคุณอ่ะ
無双の風
ใช้ไปก่อนหนึ่ง
シミュレート。
อันนี้เขา เราโดนแน่นอน แต่ติดธาตุน้ำไปก่อนอ้าวเขาไม่ไม่อันติด้วยเหรอ อันนี้เอ เราสงสัยเราเราโจมตีปกติเราไม่ได้ใช้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเรายัดยัดไปก่อนนะคุณ เราต้องใช้สามอันนะคะเราจะอันนี้เปลี่ยนตัวไป หรือว่าอันนี้ดีอันนี้มันลบหนึ่งอ่ะเราเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ <laughs> เปลี่ยนไปแล้วเกิดความเสียดายไม่ได้นะโอเค เปลี่ยนไปก่อนแล้วก็อันนี้ไป
吸引テスト開始。
โจมตีไปนะคะ ทีนี้มันเปลี่ยนเป็นตัวนี้ใช่ไหมคุณแล้วเดี๋ยวรอบหน้าอ่ามันจะชาร์จไฟฟ้ากันไปเนาะคุณแล้วติดธาตุน้ำกันมาใหม่ค่ะแค่นั้นแหละคุณ นี่แน่ชาร์จไฟฟ้าไป ฟิเชลหมดแล้วพอดีเลยคุณอ้าวไม่ได้มันไม่ได้ติดธาตุน้ำกันนะดิ เดี๋ยวเราคงต้องเปลี่ยนตัวนะ อันนี้คุณถุงมือขาวให้มาเพิ่มนะคะเอเปฟนายให้อันนี้มาเหรอขอบคุณมาก เดี๋ยวอาได้พื้นที่เพิ่มนะคุณ เดี๋ยวเราลงเฟมิเนตไปนะคะ ขอเป็นคงต้องเปลี่ยนตัวแล้วแหละเพราะว่าน้องซูเขาเอ่อ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนก็ได้คุณไม่เป็นไร <laughs> อาจจะไม่ได้เปลี่ยนค่ะ <laughs> อ่าเปลี่ยนอันก็ได้ฉันก็เลือกอะไรก็ไม่ถูกสักทีนาย ไม่เอาเลือกอันนั้นไม่เอาหรอก ไหม ทีนี้เขาได้เริ่ม turn ก่อนได้ท่าไม้ตายมาก่อนเรียบร้อยน้องซูเราไปแล้วคุณ
まだ調整する必要が
แต่น้องซูเรายังยังยืนยืนยืนไม่ไหวแล้วอ่ะ
ある。
มันต้องใช้เยอะอ่ะ คุณอันนี้เรายิงไปก่อนหนึ่งนะคะ ยิงไปก่อนหนึ่งที เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวเรายิงไปเพิ่มอีกหนึ่งที skill ธาตุมาซะด้วย ไม่มีอาหงอาหารอะไรเลยคุณ อ่า เออเราเรียกเรียกนี้ไว้ก่อนคุณ
姿を見せよ、オーズ。
ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ได้สามพันสองแล้วโอเค ถึงสามพันก็โอเคนะคุณ เพราะว่า อ่าเขาเขาจบ turn ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวฟิชเชลคงต้องขิดนะคะ แล้วก็อันนี้ใช้ไปก่อนเลยคุณ ได้ได้มาซับลืมเลยนะ จบ turn ไปก่อนฟิชเชลไม่ได้เล่นแล้วอ่ะ เหลือเอเปปเนี่ย แต่นี่ได้ได้อย่างน้อยได้ชาร์จไฟฟ้าได้อะไรมาเพิ่มนะคุณ จริงๆลงเทมาริไปก็ได้มันกระโดดไปได้ใช้ได้หนึ่งรอบอะไรประมาณเนี้ยนะ ทีนี้เธอไม่ให้ฟิเชลไม่ได้เล่นแล้วยังจะให้ธาตุไฟฟ้ามาอีก <laughs> โกรธ <laughs> โห โกรธได้ไหมล่ะ นี่เลือกซูเมรุมาเลย ยัง เท่านั้นยังไม่พอ Thunder Fury มาครับ เต็มไปหมด skill ธาตุมาไม่ต้อง skill ธาตุแล้วโจมตีธรรมดาฉันก็ขิดแล้วเนี่ยฮะ อันนี้ที่สำคัญของเราก็คือ ยืนให้ได้นานที่สุดก็พอ อันนี้เราเรียกเรียกเลยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมันใช้การ์ดมาเพื่ออะไรนะ ใช้หรือทิ้งก็จะเรียกเจ้าตัวนี้หนึ่งใบ เออเราเราโจมตี เราไม่รู้จะโจมตีอันไหนเลย เราโจมตีเราใส่อันนี้ไปก่อนหนึ่งนะ แล้วก็มีเมื่อกี้เฟมิเนตเฟมิเนตไม่ได้ใช้แล้วก็ <laughs> ไม่ต้องใช้แล้วก็ได้ไว้อ่าจั่วการ์ดเพิ่มหนึ่งจั่วเพิ่มหนึ่งสิ เฮ้ยมีอันนี้ให้ใช้ เราใช้เลยก็ได้นะ แล้วเขาก็จะเขาก็จะนับแล้วก็เพิ่มลูกเต๋าให้เรานะคุณสร้างความเสียหายไม้เพิ่ม โอเค อ่ะใช้ไปสองอันเลยให้มันเรียกมาให้เต็มที่ไปเลยอ่ะ แล้วก็เราจะเปลี่ยนการ์ดนะคะ เปลี่ยนการ์ดเลยเราเปลี่ยนลูกเต๋า เสร็จแล้วเราได้อันนี้ละอ่ะ ลบห้า นี่แน่ <laughs> คุ้มไหมเนี่ย ได้แค่สี่พันก็โอเคนะคุณ ได้อันนี้คืออะไรอ่ะ ฝ่ายเราใช้ลูกเต๋าน้อยลง น้อยลงเท่าใดละเนี่ย อันนี้ใช้ลูกเต๋าหนึ่งลูก อันนี้มันเกิดได้กี่ครั้งอ่ะ ซ้อนทับกันได้ อันได้แค่สองใบนะ <laughs> มันได้แค่สองใบ เพราะฉะนั้นอันนี้เปลี่ยนไปเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะแหละ แล้วก็นี่เลยลบห้าไป เสร็จแล้วงอกเงยกันมาหนึ่ง มันไม่มีลูกเต่าแล้ว ลงเทมาริไปก็ได้นะ เสร็จแล้วก็ อ่า อันเนี้ยอ่ะกินเข้าไป <laughs> จริงๆใช้เอเปปน่าจะคุ้มกว่าคุณ <laughs> สองคนนี้เอามาเหมือนรับหน้าเฉยๆนะเนี่ย นี่แน่ ไม่ได้อะไรเลย ชาร์จไฟฟ้าไปได้มาอีกคนนึงนะคะ อันนี้ได้ อันนี้ไม่โจมตีเหรอ อันนี้มันจบเฟส ตกลงจบเฟสหรือยัง อ๋อ จบรอ รอเขาก่อนคุณ โทษโทษ เราก็ใจร้อนเนาะ นี่ไงเฟมิเนตสร้างการ์ดให้แล้วคุณ แต่เราชนะไปแล้วนะครับ ดอกไม้ลวงตา แหมแหม คือถ้าเกิดว่าห้ามตายสองตัวเนี่ยคือ <laughs> ไม่เหลือเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเก็บรางวัลกันมาก่อน ปลาอุแง่นี่หว่า เก็บรางวัล คุณเหรียญเราเต็มหรือยังเนี่ย เรายังไม่ได้จับจ่ายอะไรเลยสำหรับอัปเดตนี้ ถัดมาเป็นเวลาน้ำชามาเยือนอีกครานะคะ ฝ่ายเราเรียกสิ่งอัญเชิญจะสร้างความเสียหายทะลวงแก่ตัวละครฝ่ายศัตรูทั้งหมดหนึ่งหน่วยเนาะ สิ่งอัญเชิญของฝ่ายเราสร้างความเสียหายบวกสอง เพราะฉะนั้นแนะนำพวกสิ่งอัญเชิญแล้วก็อาจ เออ เออ จะน้องซูก็ได้นะคุณ แล้วก็ แล้วก็แต่สิ่งอัญเชิญเนี่ยคุณต้องบอกว่าสิ่งอัญเชิญคือ คือมันจะสร้างความเสียหายเมื่อจบเฟสเท่านั้น เพราะฉะนั้นเอาน้องซูไปด้วยคือดีที่สุด ทีนี้เราก็ modify deck เดิมอันนี้ได้เลยนะคุณ เอา เอเปออกนะคะ แนะนำว่าเป็น อ่า เป็นโกป้ามาก็ได้ <laughs> โกป้า โกป้ามาหน่อย เป็นฟิเชลกับ อ่า นี่ก็ได้นะคุณ แล้วก็หรือใครจะเป็น อ่า เป็นไฟแบบ double ก็ได้นะคะ หรือเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำมาก็ได้ แต่ปัญหาคือมันจะติดธาตุน้ำเราด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเป็นตัวละครที่ อ่า เออ อันคุณถุงมือขาว เฟมิเนต อันนี้เอาออกใบหนึ่ง เดี๋ยวใส่เป็นกัวป้าไปนะคะ แล้วก็ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ เป็น deck ที่ค่อนข้างโอเค อันนี้ได้โล่มาอาจจะเป็นใครไม่ชอบใช้อันนี้เปลี่ยนเป็น Artifact Heal ก็ได้นะคุณ อ่า พรสวรรค์ฟิเชลจะเอาไปก็ได้นะคะ เอาคุณถุงมือขาวออกใบหนึ่งแล้วกัน หรือว่าเอาริเบนออก <laughs> ริเบนน่าจะถ้ามีวานาลนาก็ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่เป็นไรค่ะ อ่า งั้นเอาริเบนออกเดี๋ยวเอาคุณถุงมือขาวไป เพราะคุณถุงมือขาวน่าจะ น่าจะเก็บ stack ได้เร็วกว่า แล้วก็หายไปเร็วกว่าเนาะคุณ นี่นี่นี่ถุงมือขาวกับนักตกปลา เลือก deck เรียบร้อยแล้วมา ศึกไร้ขีดจำกัด อันแรกก็เดี๋ยวเราจะลงที่ อันนี้ถ้ามี มีใบเนี้ย คุณเอา เอา เออ เอา เอากัวป้ามาก่อนนะคะ <laughs> ไม่ต้องมาเลือกฟิชงฟิเชลก่อน มีวานารานาด้วยค่อนข้างดีนะ หลักๆเลยไป แล้วคือเซียงหลิงเขาจะได้อ่าติดธาตุไฟได้แบบ เราไม่เอาธาตุนี้ไง <laughs> ดูมันดิคุณ <laughs> ขอธาตุไฟให้ธาตุไฟเราโอเคได้ธาตุไฟธาตุธาตุลมมานะคะ เราจะลงวานารานาไปก่อน แล้วก็ลงเทมาริไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วนี่เลยกลัวป้าใช้เลยนะคะ มันได้เรียกสิ่งอัญเชิญปุ๊บ สิ่งอัญเชิญมาประทับ นี่ไงสร้างความเสียหายทะลวงไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อ่า เอ่อ ต้องวนแล้วคุณ วนไปที่ ที่ซูโคสก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวให้ซูโคสเขาโจมตีปกติอย่างเดียวค่ะ เขาเปลี่ยนตัวแน่นอนคุณ หลักๆเลย งั้นเดี๋ยวเรา เราฮิวน้องเซียงหลิงไปก่อนเนาะ แล้วก็ซูโคสโจมตีไปหนึ่งค่ะ เดี๋ยว turn นี้เดี๋ยวเขาก็โจมตีมา เพราะฉะนั้น turn หน้าเราจบ จบ turn ไปก่อนได้เลยนะคุณ อันนี้คือแค่อัญเชิญ สร้างความฝ่ายสิ่งอัญเชิญเราสร้างความเสียหาย แล้วหลังจากอัญเชิญก็จะสร้างความเสียหายทะลวง ก็พอได้นะคุณ อันนี้เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวค่อยๆ นี่แน่ สิ่งอัญเชิญเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น อันนี้เดี๋ยวให้ฮิวน้องซูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวคงต้องสลับเป็นฟิเชลมานะคะ ถ้าสลับเป็นฟิเชลมาเก็บลูกเต๋าไว้ให้ฟิเชลนิดนึงเนาะคุณ ไหน Jade Chamber เรามันไม่มีเลยเหรอ <laughs> น้องซู น้องซูมีไอ้นี่ไหมอ่ะ <laughs> น้องฮิวน้องซูมาก่อนนะคะ มันไม่เสียลูกเต๋าอยู่แล้วคุณ แล้วก็ให้น้องซูกระจายธาตุไปก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ อ่า สลับมาเป็นคุณฟิเชลเนาะ แล้วก็ ฟิเชลอาจจะต้องรับหน้านิดนึง เจ็บนิดนึงนะฟิเชล จริงๆเมื่อกี้ลงแคทเธอรีนไปน่าจะพอใช้ได้เนาะ เราลงการ์ดมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วอุ๊ยมีอาหารมา แคทเธอรีนไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปก่อนเนาะคุณ แล้วเราก็จะนี่เลย เรียกออสออกมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะอ่า overload มาตรงนี้ได้
永遠のオアシスのために。
ได้อันนี้มาหนึ่ง งั้นเราก็ฮิลฟิเชล เอ อันนี้มันจะเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟโดนน้ำอะแรงมาก น้องซูรับหน้าก่อนละกันนะคุณ ทีนี้เราจบจบ turn ไปก่อนนะคะ turn ถัดไปโดน <laughs> โดนไฟไหมอะหรือโดนน้ำ โดนอะไรดี กลัวป้าหมดแล้ว แต่อันนี้ overload ไป โอเคเราไม่โดน <laughs> ไม่โดนอะไรทั้งนั้น <laughs> มีโล่มา ทันไหมเนี่ย โล่กว่าฉัน ขอไม่ได้กระจายธาตุเลยคุณ เพราะว่า อ่า มันไม่ได้ติดธาตุ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เอออืม เราคงต้องเรียกสิ่งอัญเชิญมาใหม่ แต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ให้น้องซูอันนึงก่อนละกันอ่ะ ไม่ไม่รู้ได้ใช้ไหม <laughs> แต่น้องซูน่าจะน่าจะได้ใช้อยู่ อันนี้ จะมีอ่าลูกเต๋าพื้นฐานแบบสุ่ม น้องซูกระจายธาตุไปก่อน น้องซูไม่น่าได้กระจาย เอน้องซูเปลี่ยนตัวไปก่อนไหมคะ แต่ว่าน้องซูเขาต้องขิดแน่เลยอ่ะคุณ แต่เดี๋ยวอันนี้ใส่อาหารให้ฟิเชลไป ไม่ไม่ใส่ให้ฟิเชลใส่ให้เซียงหลิง เดี๋ยวเราจะเรียกโกป้ามาเนาะคุณ แล้วก็น้องซูยังไงก็ต้องขิด เพราะฉะนั้น
なな号式モジュール。
เราว่าอันนี้ไปก่อน สร้างสร้างทิ้งอันนี้ไว้นะคะ ทิ้งสิ่งอัญเชิญไว้มันจะได้ความเสียหายทะลวง ตอนนี้ได้คะแนนพันหกนะ แล้วเขาเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวนี้ เรา น้องซูอีกรอบละกันอ่ะคุณ นี่แน่ให้มันกระจายธาตุไปนะคะ
ひどいっすよ。
ได้ขิดไปคนหนึ่งก็จะได้ สองพันสี่ร้อย ตอนนี้เราเหลือขิดอีกคนหนึ่งก็จะเรียบร้อยเนาะคุณ
研究、また失敗しちゃった。
เราเรียก เราเออเซียงหลิงมาก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้อาหาร อาหารให้ฟิเชลกินไปก่อนคุณ แล้วเดี๋ยว turn หน้าเราจะอัญเชิญ <laughs> อัญเชิญกัวป้ามาเพิ่มนะคะ <laughs> อาจจะชุบก็ได้ถ้าคุณอยากชุบ ทีนี้ตรงเนี้ยมันเป็นธาตุไฟ น่าจะ น่าจะอ่าเออกำลังคิดว่ามันจะต้านทานกันเองเนี่ยแหละคุณ แต่เดี๋ยวเราเซียงหลิงจะจะได้ จะได้แน่นอนค่ะ เซียงหลิงเนี่ยได้แน่นอน เก็บไว้ให้ฟิเชลอันนึงนะคุณ ไหนลูกเต๋าเราวะ <laughs> อันนี้น้องซูไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วอาจจะเปลี่ยนไปนะคุณ แล้วก็เราเรียกกัวป้าอัญเชิญกัวป้ามาก่อนนะคะ อันนี้ยังไงก็ได้ความเสียหายทะลวงมาเพิ่มนะคุณ ตอนนี้ สี่พัน แต้มแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวอ่าเอ เราอยากเปลี่ยนไปเป็นคนนี้ เปลี่ยนมาเป็นคนนี้ก่อน
あなたの運命は
ลูกเต๋าเขาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้น้องซูไม่ได้ใช้
すでに我が手中の糸が絡め
เพราะฉะนั้นน้องซูยืมก่อนนะ มีสิ่งอัญเชิญมาซะด้วยแหม อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะคุณ ไป แล้วก็เราจะเรียกสิ่งอัญเชิญมาหนึ่งอัน อันนี้ให้มันโอเวอร์โหลดไปนะคะ เปลี่ยนตัวเป็นตัวใหม่มาเลย แล้วตรงนี้เดี๋ยวมันจะได้ทำปฏิกิริยากันไปเองเนาะ
あなた様のために生贄を用意した。
คุณ ใจเย็นๆ แล้วก็ลูกเต๋า turn นี้ turn สุดท้ายแล้วอ่ะน้องซูกลับมา <laughs> น้องซูกลับมานะจ้า เดี๋ยวที่เหลือเป็นหน้าที่สิ่งอัญเชิญนะคะ นี่แน่ ไปอีกหนึ่งคน
また会おう。
หมดไม่ได้แล้วคุณ <laughs> ไม่มีอีกอัน <laughs> ถ้ามีอีกอันคือน่าจะน่าจะได้นะ แต่มีแค่สามคนหมดแล้ว เรียบร้อยช่องนี้ได้คะแนนเยอะสุดเลยปะเนี่ย แฮมแฮมเก็บรางวัลเลยคุณ เอาไปเก็บมาให้หมดเลย โอ้โห ไม่เยอะสุดแต่ก็ถือว่าเป็นขั้นต่ำ <laughs> อันเนี้ยแนวรบกลมดิกอย่างสนุกเลยคุณ น้องซูไประเบิดบึ้ม อ้าวเหรียญเต็ม เอาเป็นว่าเราจบคลิปตรงนี้ก่อนละกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ